คำเตือน This song is gonna get stuck in your head.
โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลันลันลาลันลันลันลา
ครูไม่รู้ว่านักเรียนของครูรู้สึกเหมือนกับครูหรือเปล่านะคะ ว่าตั้งแต่ได้ยินเพลงนี้ปั๊บมันก็ติดอยู่ในหัวทันที It's stuck in my head. และถ้าเกิดเราอยากจะบ่นว่าเพลงเนี่ยมันติดอยู่ในหัวเราทั้งวันทั้งคืนเลย เราก็สามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า It has been stuck in my head all day. และเวลาที่เราอยากจะเรียกนะคะ เพลงเหล่านี้เพลงที่เราฟังปุ๊บติดหูปั๊บเราจะเรียกมันว่าอย่างไรนะคะ มีศัพท์ใหม่ที่สามารถใช้ define เพลงพวกนี้ได้นั่นก็คือ earworm เวลาที่เราจะแต่งเป็นประโยคนะคะว่าเพลงนี้ทำไมมันติดหูอะไรเช่นนี้ เราก็สามารถแต่งได้ว่า This song is such an earworm. และถ้าเกิดเราเอามาออกไปจากหัวไม่ได้เลย เราก็จะแต่งเป็นประโยคภาษาอังกฤษว่า I can't get this song out of my head ค่ะ
ลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้น
Come on, tell me how to get this song out of my head.